สวัสดีค่ะ พบกับครัวป้าส้มนะคะ กับเมนูง่ายๆสไตล์เราค่ะ วันนี้ส้มจะมาทำขนมปังหน้าหมูกุ้งทานกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าวัตถุดิบสำหรับที่จะทำวันนี้มีอะไรบ้างค่ะ ค่ะสำหรับส่วนที่จะทำตัวขนมปังหน้าหมูกุ้งกันนะคะ ก็จะมีขนมปัง มีกุ้ง มีเนื้อหมู ไข่ไก่ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว รากผักชีนะคะ ในส่วนของน้ำจิ้มก็จะมีแครอท แตงกวา พริกสด หอมแดง น้ำส้มสายชู น้ำตาล เกลือ น้ำจิ้มไก่นะคะ แล้วก็น้ำมันสำหรับทอดค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ เริ่มแรกเราก็จะตัดขนมปังก่อนนะคะ ตัดขอบค่ะ ขนมปังนี้เราต้องผึ่งให้แห้งนะคะ หรือผึ่งแดดก็ได้นะคะ เราก็จะตัดขอบแบบนี้นะคะ ตัดออกให้หมดเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาตัดให้มันเป็นชิ้นเล็กๆสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ พอดีคำค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาแกะกุ้งกันนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมา ปั่นเนื้อหมูกันนะคะ ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นก็จะใช้เป็นหมูบดที่ซื้อตามซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยก็ได้ค่ะ แบบนั้นก็ได้ค่ะ สะดวกดีค่ะ ค่ะ เราจะปั่นนิดนึงก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่กุ้งลงไปค่ะ แล้วก็ใส่รากผักชีนะคะ ค่ะ แล้วก็จะปั่นอีกนิดนึงค่ะ ให้พอหยาบๆก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่ ซอสหอยนางรมค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ไข่ไก่นะคะ ค่ะ ถ้ามีน้ำมันงาใส่น้ำมันงาด้วยก็ได้นะคะ จะได้หอมๆค่ะ แต่วันนี้ส้มไม่มีน้ำมันงาค่ะ ก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะตักใส่ถ้วยนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะทำเป็นน้ำจิ้มอาจาดกันนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำเปล่า ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็จะ ตั้งไฟนะคะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างนะคะให้ละลายให้หมดนะคะ แล้วก็พอเดือดนะคะ เราก็จะ พักไว้ให้น้ำอาจาดเย็นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาปอกแครอทนะคะ แตงกวาค่ะ พวกพริกหอมแดงสำหรับที่จะเอาใส่กับน้ำอาจาดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำอาจาดนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาปาดหน้าขนมปังกันนะคะ เวลาเราปาดหน้าขนมปังเราไม่ต้องทาเยอะนะคะ เพราะเวลาเราทอดแล้วถ้าใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะไม่สุกอะค่ะ เพราะว่าตัวขนมปังน่ะจะสุกเร็วมากค่ะ เดี๋ยวส้มจะทาให้ครบทุกอันเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทอดนะคะ เดี๋ยวรอน้ำมันให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ ทอดเลยค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ สีน่าทานมากเลยค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราทอดขนมปังเสร็จแล้วค่ะ จัดจานเสร็จแล้ว ก็จะหน้าตาก็จะมาประมาณนี้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ก็ทานกับน้ำจิ้มอาจาดนะคะ แล้วก็ น้ำจิ้มไก่ค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เข้ากันมากเลยค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับครัวป้าส้มด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ